เพื่อนๆครับใครเจอเครื่องหมายอันนี้บ้าง นั่นเขาบอกว่าเซสชั่นหมดอายุเพื่อนๆหลายๆคนเจอกัน ในมือใหม่ชาวครีเอเตอร์อยากได้ผู้ติดตามเยอะฉันกดอย่างเดียวเลยวันละ20 30โดนแน่นอนนั่นก็คือเซสชั่นหมดอายุเพื่อนๆครับถ้าเจอหรือถ้าเห็นเครื่องหมายนี้เซสชั่นหมดอายุ อย่าเพิ่งกดเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วต้องทำไง คุณก็ต้องใส่นะครับรหัสผ่านเพื่อเข้าระบบ อีกครั้งนั่นแหละครับถ้าคุณใส่รหัสผ่าน ในระบบ Facebook บัญชีก็ถูกจำกัด นะครับอาจจะเป็นเวลา24 ชั่วโมง 1 วัน 2 วันนะครับหรือ 7 วัน ก็ได้อันนี้ในกรณีที่นะครับเรากดเข้าไปหรือใส่รหัสผ่านเรียบร้อย นะครับคุณก็ต้องเจอแบบนี้แน่นอนนะครับ และผลที่ตามมานั่นก็คือนะครับโพสต์เราโดนปิดกั้นนะครับโดนนู่นนี่นั่นนะครับคุณโพสต์ได้นะโพสต์ข้อความได้แต่คุณคอมเมนต์อะไรไม่ได้จนกว่าคุณจะถูกปลดล็อกตามที่ คุณโดนกี่วันนะเพื่อนๆโอเคละในกรณีนี้นะครับถ้าเจอเครื่องหมายนี้อย่าเพิ่งกดเข้าไปเพื่อนๆผมมีวิธีแนะนำกดออกไปแล้วก็เข้าตั้งค่านะเพื่อนๆแล้วก็เข้ามาที่แอป แล้วก็เลื่อนหาFacebook นะครับ เลื่อนจนเจอเห็น Facebook ไหมครับ พอเห็น Facebook แล้วก็กดเข้าไป นะครับกดเข้าไปก็เลื่อนหาข้อมูลมือถือ นะครับเพื่อนๆหรือพื้นที่จัดเก็บนะครับพื้นที่จัดเก็บก็มาล้างแคชเพื่อนๆล้างแคช ลบแคชนะเพื่อนๆให้ลบออก นะครับลบออกจนหมดเลยนั่นแหละครับเพื่อนๆ พอลบออกเสร็จปุ๊บก็กดออกจากโทรศัพท์นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ พอล้างเสร็จปุ๊บ ให้ออกจากแอป แล้วก็เข้ามาหน้า Facebook แล้วก็กดปัดทิ้งเพื่อนๆกดปัดทิ้ง แล้วก็เข้ามาที่ Facebook เหมือนเดิมนะสังเกตไหมครับมันก็จะเข้าระบบ เหมือนเดิมโดยเราไม่ต้องเข้ารหัสอีกครั้งหนึ่งและเราก็จะไม่ บัญชีถูกจำกัดเพื่อนๆนี่แหละครับผลง่ายที่สุดลองไปทำดูนะครับมันง่ายๆเองถ้าเราทำแบบผมที่แนะนำปุ๊บยังไงก็บัญชีก็ไม่ถูกจำกัดนั่นแหละครับเพื่อนๆสาเหตุนั่นก็คือ นะครับเราใช้พื้นที่บ่อยนะครับเราไปกดติดตามเพื่อนแค่นั้นเองแต่มันมีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือ ถ้าเราล้างแคชเนี่ยข้อมูลบางอย่างมันก็หายแต่เราจำเป็นต้องล้างเพราะว่าอะไรครับเราสร้างรายได้นะครับเราเป็นสาธารณะเราต้องล้างเพื่อให้ ข้อมูลเราหรือการเล่นโทรศัพท์เราเนี่ยในแอป ใน Facebook เนี่ย นะครับมันจะมีข้อมูลขยะเยอะเราก็ต้องล้างนะครับ แต่ข้อดีก็คือเราบัญชีไม่ถูกจำกัดแค่นั้นเองนะครับเราก็โพสต์ปกติได้เพื่อไม่ให้โพสต์เราโดนปิดกั้น นะครับการมองเห็นประมาณนี้ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ให้ใส่รหัสผ่านนู่นนี่นั่นพอใส่ปุ๊บเราก็บัญชีเราก็ถูกจำกัดเราก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับเราก็ไปกดติดตามเพื่อนไม่ได้เราก็ไปดูได้ทุกอย่างโพสต์ได้แต่เราทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเองนั่นแหละครับเพื่อนๆ